ตื่นเช้ามามื้อนี้ก็บ่เช้าปานใดดอกว่า แต่ว่า 6 โมงพุ้นนะ <laughs> อยากออกมาแต่ทางนอกเด้บัดนี้หญิง ปกติเพิ่นสิเล่นง่อมๆอยู่ในห้องกับน้องกับพี่เพิ่นเด้ เอาใหม่บ่มีน้องค่ะ มีแต่พี่ชายกับพ่อ โอ้ บ่แม่นพี่สาว โอ้ย เว้าหยังก็บ่ถืก ยายนี่เว้ามาแล้วมาแต้ม นี่แหละฉัน คันว่าแม่นอุจูอาจาก็บ่แม่นฉัน <laughs> คือปกติสิเล่นอยู่กับเอื้อยกับพ่อในห้องแม่นบ่ ก็สิเล่นง่อมๆจนแม่เฮ็ดหยังแล้วแม่จั่งไปฮับออกมาแม่นบ่ แต่ว่ามื้อนี้แอ่วออกมาตะเว็นค่ะ แอ่วออกมาแต่เช้า เฮ็ดจั่งใดได้ล่ะบัดนี้ แม่ก็ปล่อยมันอยู่นำย่าตั๊ว บัดนี้มาใส่บาตรอยู่นำย่าไปเลย ตัวตุ่นอยากออกมาสู่บรรยากาศข้างนอกครับ โอ้ย หญิงแล่นตำหน้าตำหลังอยู่ หญิง ฉันอยากสิบอกว่าบรรยากาศยามมื้อเช้าแบบนี้แม่นบ่ การออกมาใส่บาตรของแบบว่าชาวบ้านน่ะนะ ทุกๆครัวเรือนเขาเจ้าพากันออกมาเด้ บ่ว่าบ้านผู้ใดที่อยู่ในตอกในซอกในซอยที่แบบว่าพระเขาเจ้าย่างไป โอ้ แม่นหยัง พระเขาเจ้าบิณฑบาตไปบ่ฮอดจั่งซี้นะ เขาเจ้าก็ออกมาถ่าลัดใส่บาตรอยู่หน้าปากซอย เป็นอีหยังที่แบบว่าพร้อมเพรียงเรียงหน้ากันมาก เหลียวเบิ่งแล้วมันเป็นภาพที่แบบว่าเห็นแล้วมีความสุขแหม หลังจากนั้นแลนี่ค่ะ เอื้อยกับน้อง แล้วเบิ่งผู้น้องนั่นน่ะ คันมีเอื้อยขี่นำแบบนี้มันมักบักคักเลยเด้ แต่ว่าตอนนี้ฉันรู้สึกว่าน้องนี่สิใหญ่กว่าเอื้อยแล้วเด้สู <laughs> เต็มรถพื้อลือทั้งเอื้อยทั้งน้อง โอ้ย จักอีหยังดอกสู จากนั้นก็สิตัดภาพมาที่ข้าวเช้าของเฮา อันนี้ก็สิเป็นก้อยบักหอยเชอรี่ ย่าสันเอาให้เหลือจากใส่บาตรนั่นละ แล้วก็ลาบปลา แล้วก็สิมีหมกค่ะ หมกหัวปลีใส่หมูของแม่ย่า แล้วก็สิหมกไว้แต่มื้อคืนนั่นละ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งอีหยังก็ฉันเบิ่งบ่ทัน โอ้ ทอดไส้กรอกกับทอดหม่ำ <laughs> มีน้อง FC ผู้หนึ่งเพิ่นถามฉันมาเนาะ แสดงว่าน้อง FC แบบว่าเพิ่นน่าสิเพิ่งมาติดตามนั่นแหละ แต่ไม่เป็นไร พี่ดุจสะดวกตอบน้อง ฉันก็ตอบน้องไปแล้วล่ะว่า น้องก็ถามว่าเห็นชีวิตพี่ดุจดีแบบนี้หนูขอสอบถามได้ไหมคะ พี่ดุจเป็นคนมีต้นทุนมาก่อนไหม เคยลำบากไหมคะ ตั้งแต่เด็กหรือว่าตั้งแต่ตอนไหนมีลำบากบ้างไหมคะ หรือว่าต้นทุนดีแบบนี้แต่ไหนแต่ไร หญิงเอ้ย เอื้อยอยากสิบอกว่าแต่น้อยๆน่ะเอื้อยลำบากแฮง ซุมื้อนี้เอื้อยเห็นคนตกทุกข์ได้ยากที่เป็นผู้ใหญ่ ซุมื้อนี้เอื้อยก็เลยนึกถึงว่า แต่กี้ตอนกูเป็นเด็กน้อยนั่นน่ะ กูแฮงบ่มีทางทำมาหากิน กูแฮงลำบากกว่ามึง ฉันสิคิดจั่งซี้ตลอดเลยเด้ คันผู้ใดแบบว่าทักมายืมเงินฉันแล้วมาบอกว่าช่วงนี้ลำบาก ช่วงนี้หนัก ฉันก็สิได้ตอบน้องเพิ่นไปว่า ตอนนี้เธอใหญ่แล้ว เธอมีวุฒิภาวะ เธอแบบว่าพ้น 18 ปีแล้ว เธอไปเฮ็ดงานอยู่ไสเขาก็รับ ไปย่างนำก้นพระ ไปหาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ รับจ้างรับบาย ล้างถ้วยล้างหยัง พวกเธอยังไปได้เลย แต่สำหรับฉัน ฉันลำบากมาตั้งแต่อนุบาลยัน ป.5 คิดเบิ่งว่าห่าลางมื้อเงินไปโรงเรียนก็บ่มี แล้วห่าลางมื้อแม่นบ่ ไทเฮือนบ่มีเงิน บ่มีแบบที่บ่มีเลยเด้ บ่มีทางไปหารับจ้าง บ่มีทางไปไสเลย ไคอยู่ปู่ฉันลาวบวช ลาวบวชอยู่วัดป่า ฉันก็ต้องไปขอข้าวก้นบาตรอยู่วัดป่ามากิน ห่าลางเทื่อแม่นบ่ ก็สิมีแกงกะทิ แกงกะทิใส่วุ้นเส้น ห่อมาประมาณสามถุง ถุงแรกกินตอนเช้า ตอนเที่ยงกินถุงที่สอง ตอนแลงหญิงเอ้ย มันบูดมันเน่าบ่ได้กินจ้อย <laughs> นั่นล่ะ ฉันบอกไว้เลยว่าฉันลำบากมาแต่น้อยๆ ลำบากบักคักชีวิตตอนนั้น และนี่ค่ะ มื้อนี้ก็พาดินแดนมาฉีดวัคซีนเหมือนเดิมครับ วันนี้ผมก็จะมาที่โรงพยาบาลกรุงเทพครับ กรุงเทพขอนแก่น หญิงเอ้ย พอตาก้าวเข้ามาในลิฟต์มันสตาร์ทไห้เลย จักไห้อีหยังนี่ แล้วก็เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลัง แล้วก็ไห้แบบนี้ เหมือนนางจำน่ะ นางจำได้ว่าก็นางเคยมานอนโรงพยาบาลนี่จังซี่แหม แต่ว่าแปลกเด้ ตอนไปฉีดอยู่อนามัยน่ะ นางบ่ไห้เด้ นางม่วนบักคัก แล่นเล่น โอ้ย บ่แม่นแล่น บ่ทันได้แล่นได้ คือตอนไปอนามัยน่ะ มันมีหมู่มีเด็กน้อยหลายแม่นบ่ นางก็ห้าว บัดนี้พอแต่มาโรงพยาบาลมันก็บ่ค่อยมีเด็กน้อยเด้มื้อนี้ นางก็งอแงจังสิเห็นนั่นล่ะนางย้านแหม
แล้วพวกเธอเป็นคือฉันบ่ แม่น่ะเหมือนโรคจิตได้สู เห็นลูกไห้แฮ่งอยากหัวแหม ส่วนน้องเพิ่นก็ไห้วีกๆ แล้วเบิ่งส่วนเอื้อยบัดนี้พุ้นค่ะ ไปนอนเล่นอยู่พุ้นค่ะ อีเอื้อยนี่บ่ได้รู้สึกรู้สมหยังเลย ฉันก็เลยบอกว่าอีหล่ามาเล่นนำน้อง มาออยเอาน้อง หนูไม่รู้ว่าจะออยเอาน้องยังไงแม่ ปล่อยน้องร้องอยู่นั่นแหละ ว่าซั่นว่า เอาอีนี่แหม นี่อยู่จังใดก็ไห้ ตอนนี้บ่เอาหยังจักอย่าง คือแบบว่าอยากให้แม่พาออกจากโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดนะ บ่อยากอยู่บริเวณนี้แล้วจังซี่แหม เอาหยังล่อก็บ่อยู่ค่ะ ของลงของเล่นนั่นโน่นนี่ก็บ่อยู่ ความต้องการของดินแดนตอนนี้คือออกจากที่นี่โดยเร็วที่สุด หญิงบ่ได้ไห้ธรรมดาเด้ ขนาดแบบว่าคุณพยาบาลบ่ทันได้เฮ็ดอีหยังเด้ แค่เข้าไปชั่งน้ำหนัก ไปวัดรอบหัว แล้วก็แค่ไปวัดไข้นั่นโน่นนี่จังซี่นะ โอ้ย มันไห้มันกรี๊ดว่าซั่น มันย้านบักคัก แต่ว่าไห้ตั้งแต่ทีแรกแล้วแม่นบ่ พอแต่โดนจิ้มเข็มไห้แค่แป๊บเดียวเด้หญิง บ่ถึง 10 วิก็เซาไห้แหม นี่คนดื้อเนาะ หลังจากนั้นก็พาออกมาเล่นมาออยกันอยู่นี่ละ จากนั้นแม่นบ่เพิ่นก็มาเล่นดอกไม้แบบนี้ น้องมิวเห็นดินแดนเล่นดอกไม้เพิ่นแม่นบ่ น้องมิวว่าจั่งใดฮู้บ่ ดินแดนอย่าไปล้าวของเพิ่นลงนะ ของเพิ่นจะขาด ว่าซั่นว่า <laughs> ฉันหัวว่าซั่น เอ็นดูความเว้าไทยของลูกสาว สเต็ปเดิมค่ะ พอตะกลับออกจากโรงพยาบาลแค่นั้นละรถออก หญิงเอ้ย หาวดองๆ จากนั้นเราก็กลับบ้าน ลูกสาวก็สลบเหงือบเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นก็สิมาซื้อตำป่าอยู่เขาสวนกวาง หลังจากนั้นแม่นบ่ร้านตำป่าก็สิอยู่หน้าร้านเจนหมูกระทะ แล้วบัดทีนี้เจ้าของร้านเจนหมูกระทะน่ะ เพิ่นก็เคยเห็นว่าฉันมาซื้อตำป่าอยู่ร้านนี้หลายรอบแล้วก็มาซื้อทุเรียน เพิ่นว่าจั่งใดฮู้บ่ แล้วก็บ่แม่นว่าฉันบ่เคยมาซื้อหมูกระทะร้านเพิ่นเด้หญิง ฉันก็เคยมาเด้ แล้วเพิ่นก็เคยมาพิมพ์ในคอมเมนต์ เพิ่นบอกว่าเพิ่นเสียดายบักคักบ่ได้พ้อฉัน พอฉันมามื้อนี้แม่นบ่ เพิ่นเห็นเพิ่นก็บอกลูกน้องเพิ่นน่ะไปตักเนื้อย่างมาเลยค่ะ สองชุดบักใหญ่ ทีแรกก็ว่าสิบ่เอา เพิ่นก็อยากให้ได้กินแหม เพิ่นบอกว่าอยากให้ครอบครัวได้กิน อุ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ขอบคุณในน้ำจิตน้ำใจของเจ้าของร้านเจนหมูกระทะด้วยเด้อ หลังจากนั้นคุณพ่อก็ขี่รถกินลมชมวิวค่ะ ก่อนฮอดทางเข้าบ้านนั่นนะ แต่ว่าเธอเบิ่ง คือแบบว่ารถมันก็แล่นบ่เร็วแม่นบ่ ยิ่งรถแล่นบ่เร็วล่ะ อีนี่แฮ่งหลับดีค่ะ โอ้ <laughs> อ้าปากพร้อม แล้วใดๆ คือฉันบ่รู้เด้ว่ามันแอบถ่าย อุ้ย